สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม พอดี วันนี้ ที่บ้านหญ้ารกมากเลยครับผมบ้านน้องชายไม่ใช่บ้านผมนะ <laughs> บ้านน้องชายปลูกว่ายี่สิบกว่าปีไม่มาอยู่ครับผม แบบรกมากหญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับผม เออ ไม่โชว์บ้านนะครับเพราะเป็นบ้านร้าง <laughs> เพราะเป็นบ้านร้างไม่มีมีใครอยู่มายี่สิบกว่าปีครับผมปลูกบ้านไว้น้องชายไม่เคยมาอยู่เลย หญ้าก็เลยรกครับผมก็เลยวันนี้โชคดีจังเลยนะครับผมพอดีมี คุณป้านะครับคุณป้าท่านก็ ท่านท่านมีความต้องการ ด้วยหญ้าคาครับก็เลย
มันมีความสามารถ
มีความสามารถในการเกี่ยวนะครับ
เกี่ยวแล้วก็
มีความสามารถในการเกี่ยวในการ
ไทย
ในการไพก็คือไพหญ้าหมายความว่าเอายาฆ่านั้น มัดเป็นตับเป็นตับเป็นตับแล้วก็ เพื่อที่จะได้ใช้ประโยชน์นะครับ
มุงหลังคาทำเป็นหลังคาบ้าน
มุงหลังคาก็ได้ทำเป็นฝาบ้านก็ได้เนาะ
ใช่
โบราณนะมุงหลังคาแล้วก็ทำฝาบ้านก็ได้
มุงรีสอร์ทนั่งเล่น
มุงรีมุงรีสอร์ทนั่งเล่นก็ได้นะครับ มุงรีสอร์ทนั่งเล่นก็ได้หรือจะ เอาไปมุงบังไอ้แปลงผักเนาะเวลาเราปลูกใหม่ๆเนาะมันขึ้นมาใหม่เนาะ มันขึ้นมาใหม่ๆนะครับ อันนี้คุณป้าก็พักกินน้ำกินขนมก่อน <laughs> กินน้ำก่อน
เดี๋ยวมันมือมันม้อนอยู่มือ
อ่ะ อืม หมอนมือเนาะ
ที่หน้านี่ที่ล่าง
ดูสิครับนี่หญ้าขึ้นนี่ครับท่านผู้ชม หญ้าขึ้นนี่ครับโอ้ยเต็มไปหมดเลยครับท่านผู้ชม
ถ้าเป็นบ่อัน
หญ้าเต็มไปหมดอยู่ข้างอยู่ข้างบ้านน้องชายเนี่ยครับมันจะขึ้นครอบงำบ้านแล้วครับท่านผู้ชม เนี่ยว่าให้คุณป้ามาเกี่ยวเอาให้หมดเลยนะครับ คิดว่าน่าจะประมาณกี่วันคุณป้าหมดนี้
อยู่มาอาจจะสองวันหรือสามวันเนี่ยมันเกือบจะถึงไร่แล้วนะเนี่ย
สองสามวัน เกือบถึงไร่เลยเหรอ
อืม
เหรอโอ้ เกือบถึงคือผม
มันมันหนาเอ๊ะเห็นบอกมันตรงนี้มันหนา
มันหนาเนาะ อ๋อมันจะหนาตรงนั้นเนาะ คือผมไม่มีความสามารถในการเกี่ยวมันป้า
จะเผาก็เผาไม่ได้
เอาก็เพราะว่ามันติดบ้าน
มันพาบ้านมันที่ข้างบ้าน
มัน มันมันติดบ้านมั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 นติดบ้านเนาะ
มันอยู่ในหมู่บ้าน
มันอยู่ข้างบ้านเลยข้างบ้านเลยครับท่านผู้ชม อยู่ข้างบ้านเลยนะครับ โอ้ตอนนี้คุณป้าก็เกี่ยวหญ้าคาครับ
มันจะเผาก็เผาไม่ได้
เผาก็เผาไม่ได้
กลัวมันไหม้บ้าน
กลัวมันไหม้บ้านครับก็ต้องมาเกี่ยวเอานะครับ
เดี๋ยวเอาแล้วก็เอาเขียมมา
อืม มามาขุดรากมันเนาะ
รากมันออก
มาขุดรากมันเนาะ
จะตายถ้าถ้าไม่เอารากมันออกมันไม่ตายในหยา
มันจะตายเนาะ มันไม่ตายเนาะ
ทนทาน
อืม
เออ
มันทนทานมากเลยเนาะ
ทานมาก
เอ๊ะ รากยาคาเนี่ยมันเป็นยาอยู่บ่ยาป้า
เป็น
เป็นยาแก้หยังฮะ รู้สึกว่าแก้เงี้ยวยัดบ่ หรือเงี้ยวหยัง
หญ้าคาหญ้ารับมืน
ยารับมืน
แล้วก็หญ้าอะไรแก้เหลือง
แก้อ๋อแก้เหลืองอัน
แก้เหลืองแก้
เป็นผอมเหลืองบ่
เออ
โอ้ เป็นผอมเหลืองเนาะ
หญ้าคาหญ้าคัดหญ้านี่มันเป็นเหลืองเป็นเป็นเป็นที่เขาบอกว่า
หญ้าขัดเนาะ
เราป่วยอันนี้ ป่วยอะไรเขาเขาเรียกว่าอย่าง
ดีซ่าน ดีซ่านปะ
มันเป็นเหลืองนะ
เป็นเหลืองกับดีซ่านเหรอป้า
เออ
อืมดีซ่าน
เขาจะเอาไปต้ม
ดีซ่านก็คือน้ำดีมันล้น
เวลา เวลาต้มเนี่ยเขาก็บ่ให้อะนะ
ไวรัสลงตับบี
บ่ให้เปลี่ยนอันต้นคืนเวลาต้มค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
โอ้
ต้นใดข้างใดก็ข้างนั้น
อ๋ออ้าวเหรอ อ๋อความเชื่อโบราณเนาะ
โบราณนี่นะ
ความเชื่อโบราณ
มันดีมาหลายคนแล้วนะ
อ๋อดีมาหลายคนเนาะ
ไข่หลวงเขาเรียกว่าไข่หลวงเขาว่าไข่
อืม
เป็นเหลืองนะ
อ๋อเป็นเหลืองเนาะ อ๋อ โอ้เสียดายเน็ตไม่ถึงถ้าเน็ตถึงจะไลฟ์อยู่ อืม
แต่คือมือนี่เขา
อืม กินข้าวด้วยกันเด้อคุณนาย กินหรือยังอ่ะ
กินเนื้อค่ะ ไปส่งเด็กก็เลยกิน
กินแล้วเหรอ
เด็กกินข้าวมันไก่ก็เลยกินข้าวมันไก่กับเด็ก
กินข้าวมันไก่กับเด็กเนาะ
อืม
อืม
โอ้หลานเธอมัน เรื่องมาก
อยากกินข้าวมันไก่อันนี้
อืม อยากกินข้าวมันไก่ใช่ปะ
ข้าวมันไก่จะไปกินที่ร้าน
เมื่อเช้าเมื่อวานก็กินข้าว
อืมกินที่ร้านสิ
ไก่ เคเอฟ ซี
หลานเธอมัน
อืม อืม
อยากกินที่ร้าน
โอ้ ยกินโหลๆอืม
อืม จากหัวสูงมันจะใส่
อืมไอ้ข้าวคุณแม่ทำไมมันแข็งจังเลยวะ
ข้าวแข็งบะ
อืมแข็งกินไม่ถึงค่ะ มันแข็งอ่ะ
ไม่ได้เราบ่ได้ออม
มันแข็งอ่ะ
แม่นหยัง
แต่เป็นเม็ดคักเนาะ
อืม
แม่นบ่มันกลายพันธุ์แล้วมันแข็งแล้ว
ไม่ตัว แข็ง แข็งไหมเธอว่าแข็งนะแข็ง
อืม อยากข้าวใหม่เลยเนาะ
มันกลายพันธุ์แล้ว
จักเป็นอย่างรู้
คันฮอตอันเดือนที่เดือนห้าไปให้สิเขตก็หันนะ
มันแข็ง
อืม ข้าวแข็ง
นางนางไม่ได้เออ ไม่ได้อืม
ไม่ได้เป็นพันธุ์
อืม อืม มันแข็ง
ไม่ได้เป็นพันธุ์เขา
เฮาหัก สามปีสี่ปีได้นะเสีย
แม่นบะ
มันก็ยังอ่อนมาอ่อนเขา
อืม
อืมข้าวจะค่อยหาอ่อนนะ
อืม
คือเขาเย็นแล้วเราอุ้มก็เขาไปอยากได้
อ่อนทั้งปี
อืม อืม
อ่อนตลอดปี
ไม่ต้องเราต้องเวลาเราเราไอเรานึ่งเราต้องใส่น้ำส้มสายชูลงไป มันจะนิ่มไม่ไม่เสียด้วยนะ
ที่ไปเบิ่งเขาอันนั้นเนี่ยที่ไปฟังเขายาวเนี่ยมาหาเอง
บะ
จะหน่อยมันก็
เอาที่ยาวปลาแร่นะ
อย่าไป
จะหน่อย
เอาไป
เลยบะ
มันก็ยากระเบิดยาวก็เล่ได้
แลไหน
ปลาแร่ลุงเวงนะ
จะหน่อยเขาก็ยากระเบิดเพียงงาน
อ๋อเหรอ
อืม
เกินบ่ายก็หาได้สบาย
อ๋อ เรา
ไปอยู่แบบไปเบิ่ง
เรามีสบายบะ
เราก็สบาย
กับที่บ้านเนาะ
ไปที่ไหนจะโมง
ก็เล่เราก็อยู่แต่โรงพยาบาลได้
เขาก็นั่งเรือเขาก็นั่งไปเอาหมอ
บะ
แต่ว่าเจ้าตัวเขาอยู่โรงพยาบาลนะ
งงบาม
เขาก็นั่งไปเอาหมอยาว
อืม
ยาวส่งเชื่อเราเรายาวเบิ่งแล้ว
อย่าส่งเซอร์บะ
ไปเบิ่งหม้อแล้วเขาว่ามันกะทิที่เห็นเรา
ไปที่ไหน บะ
เออ
อืมไปไปไป
ก็ที่นั้นแหละ
อืม ประเพณีเหยา
ยาวเบิ่งนะ
เราอยู่เราอยู่โรงพยาบาลบะ
อยู่ในโรงพยาบาลเขาก็พูดเสียเตียงไว้เลย
เราอยู่โรงพยาบาล
บะ
เออเราไปที่ไหน
อ๋อ เราดิ้นบะ
ฮะ
เพราะงั้นเราดิ้นเราจะไปเราจะลูกไปหั่นไป
เฮ้ยเราอยากไป ไป
มีโป่งบะ
นี่
เออ
แล้วเราเป็นอย่างหนนะ
อืม
เราปีเราอยากไป
อืม
หมดแล้วเราก็ให้เราอยากให้จ้ะ
บะ
เออ
โอ้อ้าวมีหัวจักนะเวลาเข้าโรงพยาบาลนะ
เฮาหาเว้าคันแม่นผีเก้มันก็โซดของเขาอยู่คันผีบ่เก้มันก็บ่โซด
หมอ หมอ
ที่ใดก็ว่าบ่โซดเจ้าเจ้าฮู้อยู่บ่
อืม
เจ้าฮู้อยู่ตัวแหละเนาะบ่ฮู้แล้วเจ้าก็ยังน้อย
อืม
แต่อีกที
เป็นอินทรีย์ก็ได้ยินอยู่
บ่โม บ่โมนค่าของพ่อทั้งแล้ว
อ๋อบะโมนฮะ
ม่วนเลย
เออ
อ๋อเขาได้ยินอยู่บะโมนนะ
อืม
อืมอืม
โมนรู้แต่อีดี
อืม
ไม่เคยคุยแต่อี
โอ้เขาก็ยังมีท่านเธอ
มึงพะละโมจักมึงอย่าไปเกิด
อืม
ว่าพี่น้องเพิ่น
อืม เอากับพี่น้องขับไปเล่นเนี่ยแหละไปดิน
อืม
ว่า
แต่อีที่ระเบ้อ
อืม
แล้วมึงก็ปลูกเรือนนะจังได้ย้าย
นั่นแหละ ได้ยินอยู่ ได้ยินอยู่แต่อินทรีย์
แต่อีที่นะ แล้วก็บ่โมนค่าแล้วก็มาซื้อเอาไม้อัน
ได้ยินอยู่ อิตาโมน
พ่อมึงละเว้าเฮ็ด พื้นเฮือนให้ระเบ้อเอาไปเฮ็ดโลงที่ไก่
อืม
เราเรายังอยู่อยู่อีตามูนเนาะ
โอ้มันมาเหิงแล้วมันรู้หรือเปล่า
แต่เลิก
อืม
มันยังบ่ได้ตายบ่
วันนึงมันมันจักมันตายจะมันยังบ่
อืม
เอา
ตาย
จะไปใช่เลย
เขาเขาบ่ได้จับบ่ซะ
ยัก
เป็นอย่างน้อยผมได้ยินข่าวที่หาตะโมนครับ
ยักเขาบ่ได้จักถึงสมัยนั้น
อืม
มันอันนั้น
อิตาโมน
มันเป็นนั่นแหละผีนะฮะในที่มันบ่โมนบ่ได้เล่นแต่ห่างมันก็ฆ่า
อืม
ว่า
เออมันก็จนได้ลูกได้เมียอะไรได้มาฆ่าเขา
อืม
อืม
ฆ่าพ่อแม่บ่เดี๋ยวนี้
อืม
เออ
อืม
ค่ะพ่อกับแม่เอาพื้นนี่แหละพื้นพื้นมัน
อืม
มันว่า
อืม
โมน
ผีมันเรา
อืม
อืม
มันว่าผีมาเฮ็ดมัน
ถ้าสมัยนี้ก็คือยาบ้าถ้าเป็นสมัยนี้นะ
อืม
มันบ่ได้มาเป็นมันบ่ได้เป็นบ้าได
อืม ถ้าเป็นยามิกถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือยาบ้า
อืมมันให้เป็นคือปลาเล่นี่เร็ว
อืม
เป็นแบบบ่รู้โต
เออบ่บ่รู้โตแบบบ่จักหยังมันว่าฆ่าผีฆ่าผีมันเรา
อืม อืม อืม
บัดที่มันถึงเนื้อคนๆมามันก็ให้สมมติอะไร
อืม
มันว่ามันฆ่าโ
อืมครับผมนะ
บวชมันก็บวชบวชให้พ่อมันนะแต่ชีวิตมันวิตา
นะอืม อืม อ๋อโบวิดแล้วนะข้าพ่อข้าแม่อืม
มันเป็นเวรกรรมเด้อเขาว่าเนาะ
เออ
มันเป็นเวรกรรม
อนันตริยกรรม
ตั้งแต่ชาติที่แล้ว
อืมอนันตริยกรรมหนัก
อืม
ฆ่าพ่อฆ่าแม่กรรมหนักบวชให้ก็ไม่พ้น
มันมันเจ๊เดี๋ยวเอาง่าย
อืม ข้าใช้ได้ของพ่อแม่คือค่าเหล้า
อืมอืม
อืม เคยฆ่าเหล้าตอนนี้เรากลับมาฆ่าขึ้น
เฮาแล้วคือเกณฑ์ปลาที่ตอนเที่ยงค่ะคันเฮาหมูเอ้ยเฮาสิข้ามเฮาก็ยัง
อืม อืม อืม
เป็นปลาที่ท่านผู้ชมเนาะ
อืม
เออ
ท่านผู้ชมเก็บมาเมื่อวาน เมื่อวานนะเมื่อวาน
ผมบอก เขาจะกล้องไปเก็บพักเมื่อวาน
เมื่อบ้านวานนี่ หลานมาชวนเมื่อเหรอเมื่อ
อืม
เมื่อผัดหลานทางคุณผัดแล่นไปเก็บผักขี้ส้มขี้คมให้
บอ
เออ
โอ้ สะดาวดิน
อืม
เออ
เรา ต้องคนสะดาวดินเหรอ อืม
มันหาหมูนี่ก็เมื่อไม่เท่ากัน
ยึดถ่ายอืม นั่งกินผักคนไหนมันไม่เคยไม่เคยเห็นพัน เรานั่งกินข้าวครับ
ข้าวข้าว
กินข้าวป่า
อายาค่ะ
กินข้าวปลายาค่ะ
นี่เมื่อกันบอกอันบวิทมันนะ
อือหือ
เบาวิทเป็นเพิ่นว่า ก็ตั้งชื่อ กินข้าวป้าก็ปีนี้นะ
อืม
แซ่บตัวจะกินข้าวป้าเออกินข้าวป้าหาแซ่บแล้วคุณว่าฮะตัวที่กินแล้วตัวก็บอกให้แม่ตัวรวมไปกินแต่โดนพอตัว
อืม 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 อืม
ข้าวป้า
ต้องเขาเขาเราเลี้ยงหอตอนเริ่มขึ้นเดินเลย
เดือนสามพูดเลย
หนึ่งสามเนาะ
ปีใหม่หลังปีใหม่
หลังปีใหม่เดือนสามไม่สามค่ำแล้ว
อืม อืม สามเก้าหลังปีใหม่เนาะ อืม เหมือนไม่มาละ ตอนนั้นยังกันมาท่า
ท่านตูดูให้เอง
อืม
ท่านตูดูตัวก็เอาเขียนมาสูบเนี่ยสูบสูบไปจังว่าแล้วสูบสูบไปแล้วจู้ไป
ค้าน
หักบัดนี้ฝนตกมามันขึ้นกว่ากว่าเก่า
บอขึ้นกว่าเก้าพอ
อืมท่านบอกเอาหามันออก
บอ
อืม
โอ้คอยสวยคอยขี้ค้าน <laughs> แต่ไม่เห็นเหินฮะ
มันขึ้นเจ้าก็มาเอาอีก
<laughs>
เจ้าก็มาเกี่ยวอีก
ก็คือเก้ากับไม่เหรอ
เออปีหน้ามาเกี่ยวอีท่านเฮาอยู่ดีเฮงคือว่า
เออ
ท่านเฮาบ่เจ็บจะโตบ่กิน
เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดตัดแล้วมัน
อืม อืมปลาปลาเลย
แบบตัดให้
นั่นแหละ
การให้รำคาญ
มันตัดให้มันเป็นทางเดียวกันนะ
เหมียนเตอประชันเส้นทางเดียว แต่ก้าวของมีอยู่ของปัญญาและเทงนี่ฮะการรำคาญ มันอยู่ในห้อง โรคจิตหกมือกันอีไม่มีสบายกับขายที่ ขนาดบวิทมันซื้อสองพันห้าไม่มีขายกันขายห้าร้อย
อืมเจ้าขายก็คือ
<laughs> เสียดายจน
ก็คือขายก็คือ
รถรับซื้อของเก่าแต่มีหัวจักกันเนาะ
ก็บ่ขายให้กันแล้วเครื่องบ่ได้ช่วยเลย
เครื่องโอ้ไม่ได้ใช้เลยใช้สองเธอ
แต่เนี่ยมาเว้นให้มึงตัดหญ้าคันให้นาน
สองเธอตั้งแต่อิตายง
อืม
อืมตั้งแต่อียงมันอิตายงมาอยู่ในเม อืม
จริง
อืม
จริง
จ้ะ
มันก็บ่ได้ช้าปานใดดอกเกี่ยวหญ้ามันก็ไว้อยู่คันเฮาบ่อยากไปเฮาเกี่ยวก็นี่ก็หาเชื้อมันก็จะเบิดแล้ว
อืม เออมันเป็นมันอะเนาะอืม
อันนี้ผัดไปเกี่ยวแต่อัน สะเบาลงผัด
อืม
เกี่ยวแล้วผัดมายืนเลือดแล้วได้ได้แบบนี้
บ่เฮ้ย
มันเลือดยากเขาเปล่าแล้วได้แบบนี้
อ่ามันเนี่ยผสมเนาะ
เออ
อันนี้จะข้าวกุ้งแต่ยา
อืม อืม
อันนี้ก็ใครอยู่
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
เอาได้ยินปลาเล่ปลาเล็กแล้วอยู่หมดนะ โอ้คันเขาบอกให้ไปเกี่ยวอะไรไปเอานั่งเกี่ยวเลยเอา
อืมเดี๋ยวรอด อยู่พี่เด้อ
ยูเพ
กินข้าวป้าอยู่ป้ายาค่าสิ
กินข้าวปลา กินข้าวปลาอยู่
กินข้าวปลาอยู่ปลาเนี่ยค่ะ
อยู่ป้ายาค่า
อืม อืม ลองหันกล่องมาเข้ากันนะ ลองหันกล่อง
แซ่บหรือว่ามาหาโอ้
โอ้ มันอยู่แต่พิเสือ
ดูแต่พี่นะ
ว่าอยู่ที่กอง
มากินข้าวปลา
มันคือเอากระเป๋าน้อยแท้
อืม
ให้มันเต็มนะคะ
โอ้
ถุง
อืม
ฮาโล
ก็เยอะแยะ
เฮ็ดเอามันก็สิไปบอกบอกแล้ว
เอามาซิมนะก็มาหา
เฮ็ดแล้ว
ไม่ไม่ไม่
เออแอบแยบ
อืม มา
มะขาม
ฮะ
เนี่ยผัดคือมาแล้ว
อืม เอ้า
เพิ่นมาแต่สีข้าวตั้งแต่เพิ่นเลยไปหาน้องเพิ่นคนละ
มามาขึ้นมา
ไม่หยัง
ไอ้กระจุก
ก้น สุดหรือดิน
ฮะ
กระจุกไอ้มักแพงใส่กระป๋า
กูกระจุกเพิ่นละ
มันก็มันนี่เออกระจุก
เออกะกระจุก
กระจุก
แล้วขอเอิ้นตาม
นั่นกระจุกเหรอ
ตำชุบ
อืมตามซุป กินข้าวป่าครับ
อืมเราได้หาได้เฮ็ดกระด้าง
โอ้ย
กินข้าวป่าท่านผู้ชม <laughs> แข็ง
ลงท้าหนังแน่
แข็ง
ปิดไว้อยู่ <laughs> ปิดท้าหนังมัน
ป่า
มาได้พี่น้องมากินข้าวป่านะ
ป้าที่เหลือเหลียวเบิ่งว่าเฮ็ดกับเพื่อน
เอา
อยู่ในป่า
อาหารหน้ามา
ป้าอยากค่ะป้าอยากค่ะ
ป่ายาคา
กินข้าวปลาไป
ป่ายาคา ป่ายาคา อืม
เอออีเมเกี่ยวเอาอันใดบ่
อืมหาม
เจอ
เจออืมเดี๋ยวจะ
หอด
จะบ่บอกกระเฮิงเนาะ
เจอ อืม
หอดเยอะลาบแล้ว
ท่านบอกกระหึงกูแล้ว
อืม เดี๋ยวใช่บอก อืม
ก็ลืมคิดว่าอันนี้เอายาฆ่าเนี่ยคือเกี่ยวสูงเลยค่ะนี่
อืม
โยกเกี่ยวตั้งแบบมาก่อนนะ
เห็นบ่
แข็ง นี่
อืม
โหเนาะเบิ่งมันคือไว้ไป
อืม หาเต็ม เยอะเลิศตามสบาย
นะคะ
หอดอะไรเยอะหอดอันเธอค่าจ้างสิ
อืม คนเลยจัง
หอดอะไรเยอะจ่ายค่าจ้างสิ
อ๋อเราเอาไปง่า
เออ
เออมาจ้างกันไม่เฮกกันจะได้ยากินเลย
อืม
แต่ว่าหาคิดอยู่ ทางในอีกคน
อืม
ยาที่ทำ
ก็กระเพาะ
อ๋อจะเยอะเธอซื้อ ไม่ได้กิน
พระเจ้ากับแม่บอกอืมเป็นนางเอกมันนี่
มาจอย
เลิศ
ให้นะจอยอันแม่จอยเป็นคนเฮ็ดอันห้าแต่เป็นคนอ้อเงินค่ะว่าอยู่
อืม อืม
ให้แม่จอยเป็นคนป้อ
อืม
มาเผากูเด้อบ่เผาได้ก็จะได้กินได้
เก็บแล้วก็มานั่งบอก
ประเด็นยังว่าจะไปทำเลย
อืม
ทำไมเขา
เมื่อกี้เพิ่นจะขายราคานี้เออมันต้องมากินข้าว
ขายสิ
ไข่เฮิร์น
ขายเฮินนี่
อืม
ได้เลยนะ
ขายก็ต้องขายบ้านพร้อมที่ดินมาแล้ว
ขายบ้านที่ดินแล้วเนาะมันมันมันเริ่มไม่ได้มันเป็นปูน
เฮินนะซื้อได้คันมันเป็นปูน
มันมันกินข้าวเยอะ
โอ้มันอันนั้นเหรอมาหามันรีโนเวทเนี่ยมันเป็นบ้านปูนฮะ
เมียนอื่นโห
อืม
เราเห็ดใหม่อย่างเดียว
มันมดหลายคันรีโนเวทอะเฮ็ดใหม่ดีกว่า
ทำไมอย่างเดียว อืม
เฮ็ด
อืม
เราจะ
ใหม่
อืม
เห็ดอะไร
ภาวะของเราขายรถของเรา
คันเราเฮ็ดใหม่ล่ะ
ผักอันนี้นะมันเอาได้อยู่ส่งแต่เสาเนี่ย
อืม อืม
ลุงกี้หันว่าสิขายโลด ขายเอาไปเลย
อืมแล้วฟังไม่ได้แล้ว
มันก็ได้แต่ที่ดินนี่แหละขายได้ถ้าที่ดิน
อืม อืม
กูได้ละซื้อไหมหมด
มันมีก็สังกะสีก็ เนาะ
อันไหม
มาเนี่ยมากินข้าว
ทุบ
โอ้ยอยากพา
ทุบแล้วก็เฮ็ดง่าย
อืม
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นจะเฮ็ดไหมบ่หรือว่าเพิ่นจะให้ขาย
ยังมันมาไอ คือตอนนี้ค่ะ เอ่อมันขลุกขลักนิดนึงที่กรุงเทพอะนะ มันขลุกขลักนิดนึงอ่าเนื่องจากว่าเจ้านายไอ้ นั่นแหละเข้าโรงพยาบาล ไอ้ที่แบบ ลูกๆเจ้านายแบบ ไม่อยากให้เจ๊อยู่นะ
มือร้อนเหรอมือนี้ฝนตกหนาว
ไม่อยากให้เจ๊อยู่
มันนี่หนาวได้
อืม
เจ๊ก็จะต้องหาทางขยับ
อื
พูดเองว่า
ขยาย
อืม
อืม แต่ว่าเจ๊ติมครับ ถ้าเจ๊ไปฉันก็ไปฉันก็ฉันก็ไป
เป็นหยังคือเขาคือบ่อยากให้อยู่กันในลูกเต้า
อ่าลูกเต้าลูกเต้าสองคนละ
เขาเจ้าอย่าเฮ็ดคอนโด
อืมประมาณนั้นแหละเพราะว่าพื้นที่นั้นค่ะมันเป็นคอนโดนะ
อืม
พื้นที่สีทองพื้นที่โอ้ยเงินทอง
บริเวณพื้นนั้นค่ะ เงินเงินทอง ประมาณนั้นแหละ
เฮ็ดมาแล้วคนเดียว
เขาก็
แต่ว่าแล้วเนาะอันลูกเป็นประจำทุกวัน
อืม
โอ้บ่ได้กิน เอามาคุยกันแบบนั้นอยู่แล้วทีนี้ เขาจะไปนอนนั่งเดียว
ไม่หยัง ไม่
อืม
แล้วนอนหลาย
หยังเดี๋ยวนี้ ไม่หยังเดี๋ยวนี้
เอาลูกผู้บ่าวผู้สาว
ว่าผู้สาวเดินฮะ เดินไม่จอยฮะ
เออ เออ เจ้าเหรอนั่นเดียว เฮ้ย
เป็นหยังเขาเยี่ยมมาคอเดียวว่าเดี๋ยวนี้
มสองนะบะ โอ้ตายมสองกูยังเป็นบ้าอยู่สูตรมสอง <laughs> กูยังมีจักความอยู่สู้ กูยังมสองอายุสิบสี่ปีกูยังมีจักความอยู่
กองแล้วผู้บ่าวผู้สาวใหญ่
อ้าวเขาเป็นมสองแล้ววะ
ไม่เปิดหมด
บา บานะฮะ
นอน ทันได้ขอยัง
ทำไมถึงพ่อกับแม่
เพราะ
เอาบะเ
ฮะ
นะ
หรอ
มาขอได้ไปมาซื้อได้
อืมจะมาขอเลยนะ
ผู้น่าชิดโลกเลยอยู่นี่
อืมก็เอาเลย
เอาอย่างนี้ไปนะ
อืมเอาก็เอาเลย
เอาเฮ็ดแล้วเฮาก็มาปั่นค้ามาค้าม
อืม
ที่ฉันเราก็เฮ็ดกินอยู่
มา
อืม
นะอยู่ที่
เอาเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดกินกะกะส่วนของเขาเฮ็ดกิน
อันนั้น
กะส่วนเฮาปั่นค้ามาค้ามกะส่วนของเฮาปั่นค้ามาค้าม
อืม
เอาเดียวอ่ะ
เนาะมาหาคำบริยามันเหงามันบูด
อืม หอม
แล้วก็เฮาปั่นแล้วเขาบ่กินเฮาก็มาเอาไปกิน
อืม
เว้นแค่นั้น
อืม ระหว่างซื้อ
เห็นเพิ่นมาแต่อัน
มาหากับเป็นคน มาเหาะมะขามเฮากับเป็นคนอ้อขาเฮ็ดอันแม่จ้อยกับเป็นคนอ้อแห้ง
อย่างนั้น
อืมอืม อืม
กูจะได้แต่ว่าทุกมันกูจะบ่ได้จะแจ้ง
นั่นดัง น้าสาวน้าสาวซื้อ
ไม่เชื่อกู
ข้างเพิ่นค่อยฮะ แล้วก็โปดอยู่
โอ้ยอีแม่บ่เห็นก็มะขามบ่หยางกายมา
กูมาตั้งแต่เฮือนบ่แม่นเฮือนอันนี้ก็จะประเทศตาย
บ่เจ้าหยางมาที่หันเจ้าบ่เห็นกงมะขามบ่ว้
เฮ้อ กูบ่ได้เบิ่ง
บ่ได้ร้อนเนาะ
า
โอ้ทำละโป๊ะทำละโป๊ะห้ากว่าสิบปี
มาถาม
ไม่ห้า
อืมกูพอละเห็น
มึงมานั่งเข้าอีนี่นี่ฮะ
อืม
เออ อีเมะบอกให้กูมานั่งเขา
ไม่เท่าก็เห็นงำๆคนเดียวนั่นไม่เนาะ
บอกนี้
ไม่ได้บอกให้กูมาเกี่ยวหญ้าซอย
มันมันมันอยู่เฮิร์มันอยู่เฮิร์
บ่ได้อยู่ กลางเว้นค่ะบ่ได้อยู่
อืมแต่ถ้าไปเลย
เฮ้อถ้าเจ้าบ่เว้าหยังค่ะเขาก็ซื้อของเขา
อืม
ซื้อใครซื้อมัน
ครับผม
พยันตองอีกไม่เออ
บอกว่าบ่คุย
เขาถือเขาหมัดแล้วหนีเลย หาร
เฮ็ดทั้งอันน่ะบาทนี่อันนั้นมีมาหา
อืม อืม
บ่ได้หนาวน้ำไผเด้อถาม
โตอันนั้นควายอันนั้นน่ะ
เอาท่านผู้ชมครับ
อันนี้ก็สามจะหาพ่อได้ได้ตัวเนี้ย
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็
เอา
เอ่อ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ตอนนี้ก็
ป่านนี้จะหูเมือ
คุณป้าก็เอ่อได้ได้
คุณยาย บ้า
เอิ้นมาป้า
เอาให้หมดเอ็มนี่เอ้ย
อืม หาม คุณป้าก็เกี่ยว เกี่ยวหญ้าคาได้ประมาณสักสิบกรัมแล้วนะครับผม
เกี่ยวซ้อนกูนั่นแหละอีเมล
เขามาเกี่ยวข้าวกูละมึงจะได้สาม
เธอละว่านเกี่ยวหญ้า
เกี่ยวได้สิบกรัมแล้วนะครับ ก็
เพื่อกูแล้ว
มาหา
พอสมควรแก่
มึงสอง
ละว่านแม่
เวลา
เหลือแต่ไทย
ละว่านเกี่ยวหญ้า
โอ้ยมันยังบ่ได้เว้าว่ามันสิเอาหรือบ่เอาถามเพิ่นแล้วเพิ่นยังซื่อๆอยู่
พอสมควรแก่เวลานะครับ ผม พอสมควรแก่เวลานะครับท่านผู้ชมครับ
ขายเจ๊ให้ผู้อื่นโลดเว้าไปซื่อๆนั่นล่ะ
ก็ ขออนุญาต เอ่อคงถ้าถ่ายหมดก็คงไม่เสร็จนะประมาณสองสามวันนะครับ
ขายนะคะคนละซื้อดอกเขายัง จ้ะ
เออ
ถึงจะหมดนะครับเพราะว่าหญ้าเยอะครับผม
ตอนนั้นน่ะมันเราว่าคือเอาเงินจากที่ไทย
วันนี้มาเกี่ยวหญ้าคาครับหญ้ามันรกที่บ้านมัน
แล้วเดี๋ยวมึงคะแนนเรา
ก็เลยให้ให้ก็เลยให้ป้านะครับ
อย่าเว้าเด้อเพื่อเห็นไผหญ้า ผู้ใดก็เด้อ
ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ
ให้หญ้าอีเมลก็เยอะติ
ที่พามาชมเอ่อที่รับชมการเกี่ยวหญ้าคาครับผมเพื่อที่จะเอาไปทำที่
ไทย
ทั้งหนาทั้งยาว
มุงหลังคาทุ่งนานะครับ ผม
เฮ็ดกระต๊อบอยู่เฮือนนี่แล้ว
ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับ
วิ่งไม่เจอเอาไม่เจอ
โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ขาย